สวัสดีครับศรีสะเกษสร้างบ้าน Channel ครับวันนี้มาที่อำเภอขุนหาญนะครับผมนี่มาดูบ้านบ้านของเราครับออก earth tone ครับออกสีเหลืองๆออกครีมครีมนิดนึงครับขนาดตัวบ้านก็คือมีขนาด สาม ห้องนอนครับ แล้วก็ สี่ ห้องน้ำครับ หนึ่ง ห้องพระนะครับผมยังไงก็เข้ามาดูข้างในกันเลย ครับวันนี้มาที่บ้านกระทิงครับอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับเข้ามาชมข้างในกันได้เลยครับผม สำหรับบ้านหลังนี้นะครับมีขนาดจาก ความหน้าหน้าความลึกนะครับ จากหน้าไปหลังก็คือสิบเมตรนะครับแล้วก็จากซ้ายไปขวาของผมนี่คือสิบห้าเมตรนะครับ ท่านใดที่อยากจะสร้างบ้านหลังนี้จะต้องมีที่ดินนะครับความลึกก็คือหน้าไปหลังก็คือประมาณสิบห้าเมตรนะครับจาก ความกว้างนะครับประมาณสิบแปดเมตรถึงจะพอดีนะครับผม ในส่วนนี้เป็นห้องรับแขกนะครับก็คือมีฝ้าหลุมครับแล้วก็มีไฟ chandelier ครับตอนนี้ติดตั้งไฟเรียบร้อยแล้วนะครับหลังนี้แล้วก็มีม่านเข้ามาบางส่วนนะครับอันนี้ลูกค้าเป็นคนจัดหาเข้ามานะครับ ขยับเข้ามาในห้องครัวนะครับห้องครัวอันนี้ก็คือลูกค้าใช้เป็นบานเลื่อนนะครับติดตั้งบานเลื่อนครับ ชุดใหญ่เลยครับแล้วก็ นะครับนี่ครับติดตั้งบานเลื่อนเข้ามา มาในส่วนห้องครัวนี้นะครับห้องครัวอันนี้ครับห้องครัวนี้คือสี่คูณสี่เมตรนะครับสี่คูณสี่เมตรแล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ในห้องครัวอีกห้องหนึ่งนะครับในส่วนของห้องครัวก็คือเราก็จะมีพวกเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ครับแล้วก็มีมีอ่างล้างจานครับอันนี้เป็นเป็นลักษณะเป็นอ่างล้างจานสองหลุมนะครับครับอ่างล้างจานสองหลุมครับเป็นเป็นสแตนเลส แล้วก็เราก็ติดตั้งพวกบานตู้ให้เรียบร้อยนะครับพวกบานตู้แล้วก็อันนี้คือบานแก๊สนะครับบานแก๊สก็คือจะเอาถังแก๊สใส่เข้าไปในนี้ แล้วก็มีสายโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับสำหรับหลังนี้ เอ่อแล้วก็นี่ครับก็คือ นี่ครับในส่วนทางนี้ของเรา ตู้ควบคุมนะครับก็คือทั้งหมดเนี่ยก็คือควบคุมไฟในบ้านหลังนี้เลยก็จะแยกเป็นเอ่ออันนี้จะเป็น ตรงนี้คือจะเป็น control หลักก็คือสับตรงนี้ครับทั้งหมดไฟในบ้านนี้ ดับหมดเลยแต่ว่าพวกนี้จะแยกเป็นโซนแต่ละห้องแต่ละจุดนะครับควบคุมเอาไว้ครับผม ขยับเข้ามาในห้องน้ำนี่ครับห้องน้ำ ห้องน้ำของเราก็คืออันนี้ครับใน circuit ตัวนี้จะเป็น ควบคุม น้ำอุ่นน้ำอุ่นครับของของห้องน้ำห้องนี้นะครับเป็นห้องน้ำรวมในบ้านหลังนี้อยู่ในห้องครัว ห้องน้ำห้องนี้ครับกว้างเมตรหกสิบครับเมตรหกสิบแล้วก็ เนี่ยครับ จากหน้าไปหลังห้องน้ำห้องนี้คือสองเมตรห้าสิบครับก็ถือว่ากว้างขวางพอสมควรนะครับก็ลูกค้าได้จัดเป็นนี่ครับก็คือเป็นอ่างอ่างแบบตั้งตั้งบนเคาน์เตอร์เลยนะครับแล้วก็ มีมีน้ำอุ่นเข้ามาติดตั้งเรียบร้อยแล้วแล้วก็ในส่วนนี้ในส่วนนี้ครับในส่วนนี้ก็จะเป็นพวกนะครับเป็นชักโครกครับมีชักโครกแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆเรียบร้อยไว้หมดนะครับมีทุกอย่างเรียบร้อยหมดเลยอันนี้คือสายชำระนะครับแล้วก็มีแยกส่วน แยกส่วนไว้ให้เรียบร้อยเลย ในส่วนหลังบ้านตรงนู้นครับหลังบ้านตรงนู้นครับหลังบ้านตรงนู้นคือลูกค้าได้ติดปั๊มแล้วก็ถังน้ำเอาไว้แล้วก็บ้านตรงนี้ครับมันจะเป็นลักษณะว่าน้ำเนี่ยครับมันจะเป็นลักษณะเป็นเหลืองๆเป็นเป็นสนิมครับลูกค้าเลยติดตั้ง ที่กรองน้ำไว้เรียบร้อยด้วยเลยนะครับหลังนี้ อันนี้ขยับมาในห้องอันนี้คือห้องนอนครับอีกอันนี้เป็นห้องนอนเล็กนะครับให้ให้ลูกนะครับ ห้องนอนเล็กให้ลูกครับนี่ครับสามเมตรห้าสิบครับสามเมตรห้าสิบ คูณสี่เมตรครับห้องนี้นะครับก็คือ ลูกค้าเน้นห้องน้ำมากครับหลังนี้คือมีห้องน้ำ สามห้องน้ำเลยครับแต่ว่าห้องนอนห้องจะเยอะนะครับ แล้วก็มีบานเพื่อรับลม มีเหลือช่องเดียวนะครับนี่ครับขยับมาในห้องน้ำ ห้องนี้ กว้างเมตรหกสิบเหมือนกันครับกว้างเมตรหกสิบเหมือนกันแล้วก็ทางนี้สองเมตรห้าสิบเหมือนกันครับ ห้องนี้ก็คือจะแยกส่วนเปียกส่วนแห้งเอาไว้ครับลูกค้าก็จะใช้ลักษณะเป็นนี้ครับอ่างที่ตั้งตั้งอยู่บนเคาน์เตอร์เหมือนกันครับอันนี้ลูกค้าก็ได้ซื้อมาประดับเรียบร้อยแล้วครับโมเสกครับโมเสกแล้วก็ มีชักโครกแล้วก็มีทุกอย่างเรียบร้อยอันนี้คือที่ใส่กระดาษทิชชู่นะครับที่ใส่กระดาษทิชชู่ของเราแล้วก็อย่างชักโครกของเราก็อันนี้ลูกค้าเป็นคนเลือกมาเองนะครับรุ่นนี้นะครับ นี่ครับก็คือมี ฝาปิดแล้วก็มีอันนี้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันครับอันนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับก็คือแยกเป็นส่วนเปียกส่วนแห้งแล้วก็ มีเครื่องทำน้ำอุ่นครับแล้วก็ มีฝักบัวให้เรียบร้อยนะครับในในห้องน้ำของเราแล้วก็นู่นครับก็คือมีหน้าต่างเปิดรับแสงรับลมได้สบายเลยครับ นี่ครับขยับมาที่ห้องนอน เป็นห้องนอนลูกนะครับเป็นห้องนอนนอนที่สองนะครับห้องนอนที่สองครับก็คือนี่อย่างบานประตูของเราครับบานประตูของเราก็คือจะเป็นผิวลักษณะเป็นผิวไม้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ แน่นอนว่าปลวกกินไม่ได้นะครับเพราะว่าข้างในเป็นลักษณะเป็น พี วี ซี ครับ แล้วก็นี่ครับ ลูกบิดของเราเป็นรุ่นเขาควายแล้วนะครับ ก็ขนาดสี่เมตรคูณสามเมตรห้าสิบเหมือนกันนะครับ นี่ครับก็คือลักษณะเป็นห้องน้ำในตัวอีกเหมือนกันครับบ้านนี้เน้นห้องน้ำในตัวนะครับแล้วก็นี่ครับ ห้องนี้ห้องน้ำจะออกโทนลักษณะเป็นอาบออกอมม่วงนิดนึงออกชมพูหวานๆนะครับคอนเซ็ปต์ลูกค้าเป็นคนวางให้เราครับ ก็มีอ่างอ่างแบบฝังเหมือนกันครับแล้วก็มี ชักโครกชิ้นเดียวเหมือนกันครับอันนี้ชักโครกชิ้นเดียวเหมือนกันครับอันนี้ห้องนี้ก็เป็นเหมือนกันนี่ครับก๊อกน้ำของเราก็เปิดใช้ได้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันครับอันนี้ครับ อันนี้คือโมเสกก็คือออกลักษณะเป็นออกโทนม่วงออกชมพูออกหวานๆนะครับตัดกับพวกกระเบื้องสีขาวทำให้ดูมันเด่นขึ้นครับ แล้วก็อันนี้ครับก็คือเป็นแผงกั้นครับแผงกั้นของผมนี่คือของกั้นของเรานี่คือลักษณะเป็น แยกส่วนเปียกส่วนแห้งครับระหว่างทางนี้ เราจะให้แห้งตลอดนะครับก็คือด้านในอาบน้ำก็คือ นะครับส่วนอาบน้ำก็คือแยกแยกออกออกมาไว้ก็คือมีห้องนี้ก็มีน้ำอุ่นเหมือนกันแล้วก็มีช่องแสงข้างบนนะครับเป็นช่องแสงครับช่องแสงเพื่อ ระบายอากาศ แล้วก็รับแสงรับลมได้ครับไม่ให้ห้องห้องน้ำมีความชื้นครับ ขยับมาที่ห้องนอนใหญ่นะครับอันนี้ห้องนอนใหญ่ครับห้องนอนใหญ่ครับอันนี้คือห้องนอนใหญ่ขนาด แปดเมตรครับแปดเมตรจากหน้าไปหลังนี่คือแปดเมตรความกว้างสี่เมตรนะครับมีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะครับหลังนี้ก็คือมีห้องน้ำในตัว นี่ครับคือห้องนอนใหญ่นะครับแล้วก็หน้าประตูของเราก็เป็นลักษณะเป็นประตูแบบนี้นะครับอันนี้คือ ทนต่อความชื้นนะครับ ไม่ไม่บวมครับไม่บวมไม่ลอกแน่นอนครับประตูของเราแล้วก็มีเกล็ดระบายอากาศแบบนี้ครับคือเกล็ดระบายอากาศนะครับคือเกล็ดระบายอากาศให้อากาศสามารถถ่ายเทได้นะครับ ห้องนอนใหญ่นี่ครับลักษณะเป็นกระเบื้องมีลวดลายประมาณนี้แล้วก็เป็นอ่างฝังลึกลงไปนะครับอันนี้คือลูกค้าให้คอนเซปต์เรามาครับแล้วก็มีชักโครกที่ลูกค้าเลือกมาเหมือนกันครับลักษณะเป็นมีกระจกนี่ครับเป็นกระจกกระจกเงาให้เรียบร้อยครับ แต่ละห้องของเราก็จะมีราวพาดผ้าแบบนี้นะครับราวพาดผ้าซึ่งเป็นสแตนเลสร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่เป็นสนิมครับแล้วก็ในห้องนี้ในห้องนี้คือก็จะมีแผงกั้นเหมือนกันนะครับแผงกั้นแล้วก็นี่ครับก็คือเจาะรูไว้อาจจะวางแชมพูหรืออาจจะวางของประดับเป็นพวกกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆได้นะครับลูกค้าวางคอนเซ็ปต์ไว้แบบนี้ครับ ด้านใน ในห้องน้ำครับนี่ครับเราก็ยังมีที่ใส่สบู่เหมือนเดิมครับอันนี้เป็นรุ่นของเราปกติครับสามารถยกออกมาได้อย่างนี้ครับแล้วก็นี่ครับก็คือมี floor drain เหมือนเดิมครับมี นะครับก็คือน้ำก็จะไหลลงมานี่เหมือนเหมือนเดิมครับ ไหลลงมาโอ้วันนี้ผมนะครับ ไหลลงมาแล้วก็เป็นลูกถ้วยอยู่ข้างใน แล้วก็มีก๊อกเตี้ยให้ในทุกห้องของงานของเราเลยนะครับนี่คือก๊อกเตี้ยสามารถล้างมือหรือว่าซักเสื้อผ้าหรือว่าเอามาล้างห้องน้ำห้องอื่นได้เลยครับแล้วก็มีถ้าเป็นโมเสกรอบห้องเลยนะครับห้องนี้เป็นโมเสกออกโทนน้ำตาล ครับแล้วเออครับ ห้องนี้ออกโทนน้ำตาลนะครับห้องน้ำออกเออโทนนิดๆครับผม อันนี้ขยับมาตัวนี้ครับเป็นห้องพระนะครับเป็นห้องพระก็คือว่าลูกค้าต้องการให้เรายก step ขึ้นมาให้สูงกว่าตัวบ้านในส่วนอื่นนะครับนี่ครับมีหน้าต่างรับ เปิดรับลมได้แล้วก็อันนี้เดี๋ยวลูกค้าจะตั้งชุดหมู่โต๊ะหมู่บูชานะครับ